สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ ได้ ตัวรับแบงค์นะครับ tn20 มา อันเนี้ยเป็นของที่นครสวรรค์นะครับ ที่ทำคลิปลงไป วันนี้ล่าสุดที่อัพไปล่าสุดเนี่ย ก็เป็น tn20 เหมือนกันแต่อันนั้นน่ะ เจ้านั้นน่ะมาจาก อำเภออะไรนะ ชัยภูมิ อันนั้นมาจากชัยภูมิ ก็กำลังรอส่งอยู่นะครับ อันนั้นมาจากชัยภูมิรอส่งอยู่ส่วนอันเนี้ยมาจากนครสวรรค์นะครับก็เลย จะมาทำคลิปลงนะครับเพราะว่า หนึ่งการลงคลิปก็จะได้เป็นข้อมูลว่าเราทำเสร็จแล้วทดลองแล้วก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ เพราะทุกครั้งที่ลุงน้ำตาลอัปเกรดนะลุงน้ำตาลก็จะ อัปโหลด ถ่ายวิดีโอเพื่อส่งให้ลูกค้าดูว่าตอนนี้ลงโปรแกรมเสร็จ หยอดแบงค์ได้ปกติแล้ว ออกมาประกอบ บอร์ดตู้น้ำมันก่อนนะครับจะได้อัปเกรดตัวนี้ไป ตอนนี้ก็ ต่อสายต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวมาเปิด สวิตช์นะครับ ก็ เดี๋ยวมาเปิดสวิตช์กัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่มสีเขียว
ตัวรับแบงค์ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ไม่ติดไฟไม่ติด หนึ่งไฟไม่ติดแถม มีจำนวนเงินขึ้นนะครับ ก็นี่นะครับแจ็คเดี๋ยวจะเสียบถอดออกแล้วเสียบใหม่ ติดนะครับตอนนี้ ปกติเสียบปลั๊กต้องติดนะครับ ติดแล้วอ้าว ติดแล้วดับ อ๋อสายไม่ดี เป็นทุกตัวนะครับ วันนี้ที่ลง ที่คลิปล่าสุดที่ลงไปก็สายตัวนี้ ก็ดีนะครับ นี่นะครับต้องขยับสายเนี่ย เห็นไหม เนี่ยต้องคอยขยับสายก็ ที่เจอจากชัยภูมิก็สายไม่ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็สายไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยต้องคอยขยับคอยดูนะครับถ้าลุงน้ำตาลขยับตรงนี้จะดับเลย เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม พอขยับเนี่ยขยับตรงนี้ดับเลยต้องขยับใหม่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องขยับใหม่ เห็นไหม พอ ลุงน้ำตาลดันสายเข้าไปนะครับดันสายเงี้ย มันก็จะติดนะครับ ก็เป็นที่ ไม่ดี สายตัวนี้นะครับก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ นี่เดี๋ยวเสียบหลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะครับจากที่ว่าชุดสายไม่ค่อยดีก็จะมาลองหยอดอันนี้แบงค์รุ่นเก่านะครับอันนี้ยังไม่ได้อัปเกรดนะ แบงค์รุ่นเก่าก็ไม่กินนะครับเนี่ย แบงค์รุ่นเก่าก็ไม่กิน นี่นะครับ ตอนนี้ลูกค้าจากนครสวรรค์ส่งมานะครับ ติด แต่ตัวเงินไม่ขึ้นนะครับนี่ ติดสาย ติดนะครับ นี่นะครับอาการตอนนี้ที่เจอดูนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นที่สายพานหย่อนนะครับ น่าจะนะ ดู อ๋อไปนู่นเลย ตัวจำนวนเงินก็ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้จำนวนเงินก็ไม่ขึ้น พอกินก็จำนวนเงินไม่ขึ้นนะครับ โอ้ลมแรงนี่ มามีพายุอะไรตอนนี้เอ่ย กำลังทำงาน เนี่ยไม่ค่อยกิน มาเดี๋ยวมาหาวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ต้องกดหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามีรถขายไอติมเปิดเสียงดังลั่นเข้ามาก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลอันดับแรกนะครับตอนนี้มันไม่กินแบงค์เลย ก็อันดับแรกก็จะอัปเกรดด้วยกล่อง G-Box เนี่ยแล้วก็ calibrate ด้วย white card นะครับ มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาตอัปเกรดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงโปรแกรมอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมา calibrate ด้วย white card ต่อนะครับ calibrate ด้วย white card นะครับ หลังจากอัปเกรดและ calibrate ด้วย white card แล้วก็มาต้องมา ดับเครื่องปิด สวิตช์แล้วก็ dip สวิตช์ด้านข้างนะครับ ดิฟสวิตแค่3นะครับมา เปิดเครื่อง
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะมาลองหยอดนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลอัปเกรด calibrate อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาลองหยอดนะครับมาดูหน้าจอนะครับตอนนี้0 บาทอยู่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองแบงค์รุ่นเก่าก่อน เดี๋ยวมาลองแบงค์รุ่นเก่าก่อนนะครับ โอ้พระพาย เวลาจะหยอดแบงค์ทำไมลมดีจัง เดี๋ยวตอนนี้หลังจากอัปเกรดและ calibrate เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะ มาลองหยอดนะครับก็เดี๋ยวเอาแบงค์รุ่นเก่าก่อน นะตอนนี้0 บาทอยู่นะครับ โอเคตอนจะหยอดนี่พระพายพัดกันโชกเลยนะครับ อ๋อติดอะไรเอ่ย เหมือนมีอะไรคาข้างในหรือเปล่า โอเค
สวัสดีค่ะ กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสีเขียว
ยอดเงินขึ้นนะครับ ลองแบงค์รุ่นเก่าไปก่อน โอเคนะครับ ลมแรง ลมแรง อันนี้ก็จะเป็นแบงค์20นะครับของ พลาสติกโพลิเมอร์นะครับก็จะเนี่ยยับเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามันไม่ค่อยกินก็พยายามรีดให้มันเรียบๆนะครับ โอเคยอดเงินขึ้นนะครับดูนะครับ80ละ หยอดไปก็จะเป็น100นี่นะครับ เดี๋ยว โอ้ยลมแรง โอเค โพลิเมอร์นะครับ ทำไมมันติดอะไรเนี่ยข้างในเหมือนมีอะไร ขวาง โอเคนะครับ มาทีนี้จะมาลองแบงค์50กันดีกว่า ตอนนี้120นะครับถ้าหยอดไปก็จะเป็น170นี่นะครับขึ้นมา170ละ อีกใบหนึ่ง ก็จะเป็น220อ่ะแบงค์100นะครับ เก่าๆเลยอันนี้สภาพเก่าๆ โอเคนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้ก็ต้องคอยระวังแบงค์ปลิว ทำไมมันเหมือนมีอะไรคาๆอยู่ อ๋อ เต็มแล้ว ถ้า 400 ปุ๊บ 400 ขึ้นเนี่ย มันจะตั้งตัดไว้นะครับ โอเค มันจะตั้งตัดแล้วต้องปิดเปิดใหม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลมแรง โอ้ย ก็เดี๋ยวมาทดลองหยอดแบงค์อีกรอบนะครับ ก่อนปิดคลิป ตอนนี้ยอดเงินอยู่0 บาทนะครับ โอ้ยลมแรง ตอนนี้ลมแรงมากนะครับ ให้ดูลมปลิว ก็คือถ้าหยอดไปแบงก์ก็จะปลิวนะครับ เนี่ย แล้วก็ดู โอเคยอดเงินขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะกรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมัน แล้วกดปุ่ม
อ่ะ เอาแบงก์เก่าก่อน จะ นี่นะครับ 40 แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ชุดสายตัวไม่ค่อยดีนะครับ มันถ้าขยับขยับปุ๊บ มันก็จะไม่ค่อยกินแบงค์นะ อ่ะ แบงค์พลาสติกโพลิเมอร์ ตอนนี้ยอด 40 นะครับ มาดูกัน โอ้ยอด เดี๋ยวมือไม่ถนัดเลย ไม่ถนัด ไม่ถนัด โอเค 60 นะครับ เอามา แบงค์โพลิเมอร์ โอ้ยลมก็พัดดีจริงๆ โอเคนะครับ กินนะครับเนี่ย แบงค์โพลิเมอร์ โอเค โอเคนะครับ รุ่นเก่า 140 ละ โพลิเมอร์ใบหนึ่ง ก็ต้องระวังแบงค์ปลิวอีก ถ่ายไปก็ต้องระวังแบงค์ปลิวนะครับ อ่ะ แบงค์50นะครับ กินนะครับ ตอนนี้ 210 จะเป็น 260 นะครับ 50 260 แล้ว อ่ะ แบงค์ร้อย แบงค์ร้อยนี่น่าจะได้แค่2ใบนะครับ เพราะว่าถ้า400-500แล้วมันจะตัดนะครับ มันจะตัด มันจะตัด ไม่ให้หยอดต่อนะครับ โอเค 460 แล้ว น่าจะตัดแล้วเห็นไหม ถ้าเกิน 400 กว่าขึ้นไปเนี่ย มันเกิน4น่าจะ 450 แล้วเขาโปรแกรมเขาจะสั่งตัดนะครับ เพราะไม่ให้หยอดเกินนี้ โอเคนะครับ ก็ EP นี้ลุงน้ำตาลพาทำก็มาอัปเกรดตัวรับ TN20 ให้ ลูกค้าที่อยู่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็โอเคกินแบงค์ ได้ดีนะครับ แต่ประเด็นนะครับ ชุดสายตัวเนี้ยไม่ดีนะครับเนี่ย ชุดสายตัวเนี้ยที่เข้ามาที่ตัวรับแบงค์ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าลุงน้ำตาลขยับเนี่ยดับเลยนะครับ เพราะว่าแจ็คข้างในอ่ะต้องบอกเลย มันหลวม แจ็คข้างในมันหลวมนะครับ แล้วก็จะให้เพื่อนๆมาดูอีกอย่างนะครับ เทคนิคการดูอีกอย่างระหว่าง สายของ NK77 ของแท้ Made in ไต้หวันกับสายของ TN20 ที่มาจากจีนนะครับเนี่ย ดูนะครับ ตัวเนี้ยสายที่ออกมาจากบอร์ดเนี่ยเป็นสายแท้นะครับ สายที่มาจากตัว รับแบงค์ TN20 เนี่ยจะเป็นสายของTN20 แต่สายอันเนี้ยจะเป็นของ NK77 ให้เพื่อนๆมาดูที่นี่นะครับ ดูความแตกต่างนะครับ
สดค่ะกรุณาปิดหัวจ่ายน้ำมัน
สีเนี่ยแตกต่างกันเลย
แล้วกดปุ่มสี
สีเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับ สายตัวนี้ครับตอนนี้ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับลูกค้าที่นครสวรรค์ก่อนว่าขายใหม่หรือเปล่า ก็เห็นไหม พอลุงน้ำตาลไปโดนหน่อยเดียวดับเลยนะครับ เนี่ยไปโดนหน่อยเดียวดับเลย เนี่ยพอขยับเดี๋ยวต้องขยับ เนี่ยเห็นไหม พอขยับเนี่ยขยับดันสายเข้าไปให้แน่นๆเนี่ยมันก็ใช้งานได้ แต่ก็จะให้ดีก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ แค่300กว่าบาทเอง โอเคครับสำหรับ EP นี้ คลิป อัปเกรด TN20 นะครับ การอัปเกรดต้องอัปเกรดลงโปรแกรมด้วย แล้วก็ต้อง calibrate ด้วยนะครับ มันการกินถึงจะเสถียรและชุดสายก็ต้องดีด้วยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ลูกค้านครสวรรค์รอรับของด้วยนะครับ สวัสดีครับ